เพิ่มอ่ะก็เลยแบบว่าขอเคลียร์อันที่อยู่ในร้านก่อน เคลียร์แบบว่าให้มันให้มันเบาบางลงไปก่อนนะเพราะว่าเรามีงานแก้ด้วยนะเมื่อวานนี้พี่ตัดพี่พี่พี่อัดตัดขากางเกงยีนอ่ะสิบตัว เมื่อวานนะ รวมนะสองเจ้านะเจ้าหนึ่งหกตัวอีกเจ้าหนึ่งสี่ตัวเนาะ ก็เป็นสิบตัวนะแต่ว่าเออเราก็ทำอย่างอื่นด้วยเนาะไม่ใช่ว่าเออทำแต่กางเกงอย่างเดียวนะ ก็จะมีอย่างอื่นด้วยอันนี้เดี๋ยวเรามาตัด ตัดต่อย้อยอ่าตรงนี้ด้วยนะซับในเนาะว่าจะไม่ว่าจะไม่ใส่ก็กลัวมันไม่สวยนะ จริงๆแล้วไม่ใส่ก็ดีไม่ใส่ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะพองเนาะ ซับในเราก็ตัดแค่นี้พอนะคะเนาะเดี๋ยวจะให้ดูนะ สำหรับซับในนะช่วงนี้พี่อาจทำคนเดียวไหมใช่เออมีมีมีช่าง เมื่อเมื่อกี้ก็เพิ่งจ่ายงานไปเนาะ เออช่างช่างเข้ามาช่วยอยู่นะอันนี้พี่อาจตัดแค่นี้เองกระโปรงซับในเนาะ มีช่างผู้ชายเขามาช่วยเอาไปทำที่บ้านเนาะบ้านเขาก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละแต่เขาเป็นช่างผู้ชายทำเสื้อผ้าผู้ชายอ่ะทำทำงานสูททำงานกางเกงแล้วมีลูกค้ามาเอากางเกงมาฝากพี่อาจเนาะห้าตัวพี่อาจก็ให้เขาทำไปเลยนะเราก็เออเราก็ตัดราคาให้เขาไปเขาเออเขาเขาเขาเอาเท่าไหร่แล้วก็เอามาบวกเพิ่มแค่ยี่สิบอืมตัวละยี่สิบเองเนาะแค่แบบว่าเออค่าค่าหน้าร้านเรานี่แหละ <laughs> ตัวละยี่สิบพอเออก็ให้เขาไปเนาะก็เอาไปทำหลายตัวแล้วนะ เออเซตนั้นห้าตัวนะมาทีหลังอีกสี่ตัวนะคะแล้วก็มีสามตัวอีกเนาะก็ยังตอนนี้ยังค้างอยู่แต่ว่าพี่อาจให้เขาไปช่วยช่วยทำงานแก้ให้ก่อนนะ กางเกงยีนอะไรอย่างเงี้ยนะเอาเอวเข้านะเอาทรงเข้าอะไรอย่างเงี้ยพี่อาจก็ให้พี่เขาเอาไปช่วยเนาะ อ่าเขาเป็นช่างแบบว่าอยู่ร้านผู้ชายแล้วทีนี้เขาเปิดร้านอยู่แถวใกล้ๆกาดหลวงเลยนะแล้วเจ้าของร้านเขาอ่ะเสียชีวิตไงแล้วเขาก็ปิดร้านอืมเขาปิดร้านไปแล้วเขาก็เลยเออมาขอแบบว่าเอองานมีไหมถ้ามีเยอะก็แบ่งให้เขาก็ได้นะอะไรเงี้ยแล้วก็เออเอองั้นก็ดีแล้วที่ที่ที่เขาไปทำที่บ้านเนาะไม่ต้องมานั่งทำที่นี่เนาะเมื่อก่อนนี้น้องคนน้องผู้หญิงที่ว่าเป็นมะเร็งนั่นเขามาทำที่นี่ไง มาทำที่ร้านไงแล้วก็สอนเขาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่แต่ช่างผู้ชายเนี่ยเราไม่ต้องสอนไงเพราะว่าเขามีประสบการณ์แล้วเนาะ อ่าเราก็สบายไงเราจ่ายงานให้เขาไปจ่ายงานให้เขาไปถึงเวลาก็คิดเงินให้เขาไป อ่าก็จะประมาณนั้นแหละ
เหนื่อยกว่าทำงานอีกพี่ย้ายห้องย้ายบ้านนะ
อ้าวย้ายแล้วเหรอ
หนูย้ายไปนอนอะไรนะ อันนี้ย้ายจะคืนห้องพรุ่งนี้อะค่ะย้ายไปเมื่อวาน
ย้ายนี่ อ๋อเหรอ ไปอยู่ไหนนะหางดง
อยู่หางดง
อ๋อ
พรุ่งนี้มีอีกลำเอามาค้าง
โอ้แป๊บเดียวบ้านพ่อเสร็จล่ะ
สองเดือนแล้วนะคะ
เหรอโอ้ หางดงอยู่ไกลหางดงไหม
อะไรนะคะ
อยู่ไกลจากอำเภอหางดงไหม
ไม่ไกลค่ะ
อ๋อ ไปอยู่ไกลไอไอยูกิเลย สวัสดีเจ้าแม่นิวกะแม่นิวมา <laughs> แม่นิวหัวใจกดๆมาสวัสดีเจ้าแม่นิวบอกพี่อาร์ตเจ้าขอบคุณแม่นิวนะเจ้าแม่นิวสวัสดีคุณน่านเจ้าเนาะแม่นิวก็สวัสดีเจ๊พรขานะคะเนาะวันนี้แม่นิวกินข้าวตอนกับอย่างเจ้าวันนี้แม่นิวเนี่ยอย่างกินเนาะนะ ตะกี้หันคุณเสน่ห์อยู่บ้านนั้น บ้านคุณแหม่มแวบๆนะตะกี้อัดไปแบบว่าไปแบบว่าไม่ได้ลงไปทักไผ่เนาะเอาไปจอดบ้านคุณแหม่มแป๊บหนึ่งนะ เออฝนตกหน่อบ้านคุณแหม่มเนาะ เห็นเออเห็นในสวนเป็นเจ๊ะแม่แม่นะ <laughs> แม่นก็ฮะเออไปจอดจอดทิ้งไว้แบบว่าเขาพอมีลูกค้าเนาะเออพอมีลูกค้าก็เลยเปิดจอดไว้แล้วก็ปิดเสียงนะเออ เห็นเขาเออเห็นเขาพิมพ์อู้กันอยู่ <laughs> แต่อ่านบ่ได้บ่ได้เข้าไปทักเนาะแม่นิวก็สวัสดีน้องออนคนสวยนะแม่นิวสวัสดีทุกท่านนะทุกๆบ้านตัวเจ้านะน้องมิงก็แม่นิวแม่นิวไหว้ๆนะแม่นิวก็บอกกินข้าว ตอนเจ้าเอาบอกกินข้าวตอน เอารวบยอดไปกินแม่แรงกะ โอ้แม่แรงเปิ้นกับข้าวนักเนาะแม่นิวนะแม่นิวบ้านแม่นิวนี่จะเน้นแม่แรงมันก็ <laughs> ของของอันนี่จะเน้นแม่เจ้านะแม่เจ้านี่จะเออแม่เจ้านี่จะมีนักหน่อยแล้วก็เออแบ่งมากินที่ร้านเนาะเอาใส่ปิ่นโตมาห่องใส่ถุงมาห่องแยกอะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เออเป็นแม่แรงก็ยิบยิบยับยับนะกะเออแต่จริงๆแล้วมาเดี๋ยวนี้เขาอยากกินแกงผักนะ เออแกงผักเชียงดาแกงผักอะไรอย่างเงี้ย แกงผักอีเนาะอีแยะยังไม่นิ้วว่านั่นล่ะ แกงผักอีเนาะอีแยะนะ เออนะเรียบร้อยแล้วน้องมินที่ตัดเรียบร้อยแล้วนะ สำหรับกระโปรงนะคะเนาะ ตัดเรียบร้อยแล้วนะ